สวัสดีครับนักเรียนยินดีต้อนรับนักเรียนทุกคนเข้าสู่การเฉลยข้อสอบ O-NET ม.6 ครับวิชาวิทยาศาสตร์โดยเฉพาะ part ของเคมีครับซึ่งข้อสอบนี้เป็นข้อสอบจริงเป็นข้อสอบ O-NET ที่นักเรียนชั้นม.6 เนี่ยได้สอบไปเมื่อวันที่ 1 มีนาคม 2563 นะครับฝากนักเรียนติดตามช่อง YouTube ของครูด้วยหรือว่าผ่านทาง FanPage Facebook Chem Care เพราะเคมีคือทุกสิ่งช่อง YOUTUBE Chem Care นะครับกดไลค์กด Subscribe กดติดตามด้วยนะครับ สำหรับวันนี้เป็นการเฉลยข้อสอบวิทยาศาสตร์ข้อที่ 20 กันแล้วนะครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวไปดูข้อสอบกันเลยปุ๊บมาดูกันเลยครับ สำหรับข้อที่ 20 นี้จะเกี่ยวกับเรื่องของโพลิเมอร์นะครับความรู้เกี่ยวกับโพลิเมอร์เขาบอกว่าข้อมูลแสดงสมบัติของโพลิเมอร์ 4 ชนิดดังตารางโอเคเขาก็บอกโพลิเมอร์มาให้ชนิดของโพลิเมอร์นะครับแล้วก็สมบัติของโพลิเมอร์มาให้ แล้วสิ่งที่โจทย์ถามนะครับก็ถามว่าจากข้อมูล ข้อใดต่อไปนี้ถูกต้อง เราก็เหลือบมาดู choice สักนิดนึงนะว่าเขาพูดเกี่ยวกับเรื่องอะไรบ้างเขาพูดเกี่ยวกับเรื่องของโครงสร้างจุดหลอมเหลวเทอร์โมเซต คุณสมบัตินะครับแล้วก็เทอร์โม อะไรนะการหลอมขึ้นรูปใหม่ได้ ดังนั้นสิ่งที่นักเรียนต้องทราบเลยนะครับก็คือนักเรียนต้องแบ่งแยกให้ได้ว่าโพลิเมอร์ที่เขากำหนดให้มาทั้งหมด4ชนิดเนี่ย มันเป็นโพลิเมอร์แบบไหนชนิดไหนและคุณสมบัติมันเป็นยังไงบ้าง โอเคดังนั้นเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับเดี๋ยวครูมาทำข้อนี้กันเลย ถ้าเขาให้โพลิเมอร์กับสมบัติของโพลิเมอร์มาเนี่ยเราต้องจำแนกให้ได้ว่ามันเป็นโพลิเมอร์ชนิดไหนนะครับดังนั้นครูจะเพิ่มคอลัมน์ตรงนี้นะครับว่าเป็น ชนิดของ โพลิเมอร์นะครับ เป็นชนิดของโพลิเมอร์ ซึ่งเรามาดูกันเลยนะครับ W เนี่ยเหนียว ไม่แตกง่ายความหนาแน่นสูงโอเคครับถ้ามันมีความเหนียวแล้วก็ความหนาแน่นสูงแน่นอนครับมันต้องเป็นโพลิเมอร์แบบเส้นครับ แล้วก็ถ้าเหลือบไปดู Z นะ Z แข็งแรงทนทานเหนียวเหนียวเหมือนกันเห็นไหมเหนียวกับเหนียวถ้ามันเหนียวเมื่อไหร่เนี่ยก็เป็นแบบเส้นเหมือนกันครับ โอเค ต่อมาครับมาดูอย่างอื่นต่อ X โพลิเมอร์ X ยืดหยุ่นความเหนียวต่ำโอเคมันเหนียวน้อยแล้วนะความเหนียวมันต่ำมากถ้าความเหนียวต่ำแต่ว่ามันยังมีความยืดหยุ่นอยู่เนี่ย ความเหนียวต่ำแสดงว่ามันจะเป็นโพลิเมอร์แบบกิ่งนะครับ แบบกิ่ง เหลือ Y อย่างเดียวแล้วครับตอนนี้นักเรียนเหลือ Y อย่างเดียวละ มาดู Y กันครับเขาบอกว่ามีความแข็งโอเค แต่เปราะง่ายนี่แหละครับ เปราะง่ายเป็นฉนวนความร้อน นะครับเป็นฉนวนความร้อนมันจะเป็นโครงสร้างแบบ ร่างแห นะครับแบบร่างแห ทีนี้ ก่อนที่จริงข้อมูลแค่นี้เราสามารถทำข้อสอบได้แล้วแต่ว่าครูขออนุญาตเพิ่มความรู้ให้กับนักเรียนเพิ่มเติมนะครับเกี่ยวกับเรื่องของชนิดของโพลิเมอร์ ซึ่งโพลิเมอร์เนี่ยมันแบ่งออกเป็น2ชนิดหลักๆเลยนะครับก็คือถ้าเป็นพวกของ เขียนแล้วนะ เทอร์โมเซต ถ้าเป็นเทอร์โมเซตเนี่ยจะเป็นโพลิเมอร์แบบ ร่างแหครับ ถ้ามันเป็นโพลิเมอร์แบบร่างแหเนี่ย เป็นไงครับมัน ไม่สามารถรีไซเคิลได้ นะครับ ไม่สามารถ รีไซเคิลได้ก็คือใช้ครั้งเดียวแล้วก็เสร็จเลยนะครับไม่สามารถเอามารีไซเคิลเพื่อที่จะใช้ซ้ำได้ นะครับมันจะมีความแข็งแล้วก็เปราะง่ายมันสามารถเป็นฉนวนความร้อนได้ แต่ว่าถ้าเป็นอีกแบบหนึ่งนะครับก็คือ เทอร์โม พลาสติก ถ้ามันเป็นพวกเทอร์โมพลาสติกนี้ก็จะเป็นโพลิเมอร์แบบเส้นนะครับแบบเส้นกับแบบ กิ่ง โอเค จะเป็นแบบเส้นกับแบบกิ่งซึ่งแบบเส้นกับแบบกิ่งนี้มันจะสามารถรีไซเคิลได้ครับ ใช้ซ้ำได้เอามาแปรรูปแล้วก็ใช้ซ้ำได้อีกนะครับรีไซเคิลได้แล้วก็ อีกอย่างหนึ่งถ้าพูดถึงเทอร์โมพลาสติกเนี่ย พูดถึง จุดเดือดจุดหลอมเหลวเนี่ยแบบเส้นจะมีจุดเดือดสูงนะครับ จุดหลอมเหลวก็ได้ จุดหลอมเหลว สูงแต่แบบกิ่งจุดหลอมเหลวจะต่ำกว่านิดนึงนะ จุดหลอมเหลวจะต่ำนะครับโอเคพอเราทราบข้อมูลเสร็จปุ๊บเรามาดูกันเลยโอเคครับ เริ่มข้อที่1 polymer X โอเค polymer X คือตรงนี้นะครับเป็นแบบกิ่งนะ และ polymer Y Y นี่จะเป็นแบบร่างแหนะ เขาบอกว่า polymer X กับ Y เนี่ย จะมีโครงสร้างแบบกิ่งคำตอบคือผิดครับเพราะว่ามีทั้งกิ่งแล้วก็ร่างแห ข้อที่2ครับ polymer W มีจุดหลอมเหลวสูงกว่า polymer X polymer W นี้เป็นยังไงครับเป็นแบบเส้นถูกไหมส่วน polymer X เนี่ยเป็นแบบกิ่งซึ่งแบบเส้นเนี่ยมันจะมีจุดหลอมเหลวที่สูงกว่าแบบกิ่งถูกไหมดังนั้นข้อนี้จึงสามารถตอบข้อ2ได้เลยครับนักเรียน ต่อมาข้อที่3 polymer X X เมื่อกี้เป็นแบบกิ่งนะ และ polymer Y Y นี่เป็นแบบ ร่างแห จัดเป็นเทอร์โมเซตถูกไหม ผิดนะครับ เพราะว่าถ้าแบบกิ่งเนี่ยเราจะจัดเป็นแบบเทอร์โมพลาสติก แต่ถ้าเป็น Y เนี่ยเราจัดเป็นแบบร่างแหแสดงมันผิดนะ ผิดนะครับ ต่อมาข้อที่4 โพลิเมอร์ W ครับ เหนียวไม่แตกง่ายความหนาแน่นสูงทนต่อสารเคมีนำมาผลิตเป็นตะกร้า หูกระทะ ขวดบรรจุยา คำตอบคือผิดครับ เพราะว่า ผลิตเป็นตะกร้าหูกระทะพวกนี้เนี่ยมันจะต้องเป็นฉนวนความร้อนถูกไหม ซึ่งฉนวนความร้อนเนี่ยเราจะใช้โพลิเมอร์แบบร่างแห พอเป็นโพลิเมอร์แบบร่างแหนี่มันจะต้องเป็น Y ถูกไหมครับ ไม่ใช่ W ดังนั้นข้อนี้จึงผิดครับ ต่อมาข้อสุดท้ายครับ ผลิตภัณฑ์พลาสติกจากโพลิเมอร์ Y โพลิเมอร์ Y นี่จะเป็นแบบ ร่างแห และ W นี่จะเป็นแบบเส้น สามารถนำมา <coughs> หลอมขึ้นรูปใหม่ได้ คำว่าหลอมขึ้นรูปใหม่ได้เนี่ยมันจะต้องจัดเป็นเทอร์โมพลาสติกถูกไหม ซึ่งมันจะต้องเป็นแบบเส้นกับแบบ กิ่ง แต่ว่ามันมีร่างแหอยู่ด้วย ซึ่งร่างแหเนี่ยมันไม่สามารถรีไซเคิลได้ ไม่สามารถหลอมขึ้นรูปใหม่ได้ ดังนั้นข้อ 5 จึง ผิดเหมือนกันนะครับ ดังนั้นข้อ 20 นี้ข้อที่ถูกต้องก็คือข้อ 2 ครับ โพลิเมอร์ W มีจุดหลอมเหลวสูงกว่าโพลิเมอร์ X นักเรียนครับ นักเรียนจะสังเกตเห็นว่าข้อสอบชุดนี้เนี่ยมันไม่ได้ยากเลยนะ หวังว่านักเรียนทุกคนจะทำได้นะ แล้วก็ข้อแบบนี้ออกทุกปี ออกคล้ายๆกันทุกปีเลย ถ้านักเรียนเนี่ยฝึกทำข้อสอบบ่อยๆ ดูคลิปครูบ่อยๆ ครูเชื่อว่านักเรียนสามารถทำข้อสอบ O-NET ได้แน่นอน ครูเป็นกำลังใจให้กับนักเรียนทุกคนนะครับ โอเค วันนี้ขอบคุณนักเรียนทุกคนมากครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย